สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยอีกเนาะค่ะ ในทางช่องยูทูบเนาะ สวัสดี สปป.ลาวนำเด้อค่ะ มื้อนี้เจ๊ตาจะมาวางแนวทางลาวพัฒนาค่ะ เป็นของมื้ออื่น 2 ทุ่มครึ่งเนาะค่ะ พ้อกันกับสามเซียนเนาะ ฝากไว้พิจารณากันเนาะค่ะ ลาวพัฒนาวันที่ 7 เจ๊ตาลงให้ก่อนมื้อหนึ่งค่ะ มื้อนี้วันที่ 6 เนาะ มื้ออื่นวันที่ 7 ตามไปเบิ่งแนวทางกันเนาะค่ะ ไปพิจารณากัน ถ้าเผื่อชอบก็จัดเนาะค่ะ ไปเบิ่งแนวทางของเจ๊ตากันค่ะ ค่ะ นี่เป็นแนวทางของเจ๊ปากแดงเนาะค่ะ ของมื้อคืนนี่วันที่ 5 พี่น้อง ของเพิ่นเข้าตัววิ่งเนาะ ตัววิ่งตัวรูดเข้า 6 ค่ะ ก็ถือว่าบ่หลุดเนาะค่ะ ของเจ๊ปากแดงเนาะ ลาวพัฒนา มีผู้ใดตามเจ๊ปากแดงบ่เนาะ สายวิ่งสายรูดเนาะ สองตัวไม่มาเนาะค่ะ สองตัวมาตัวเดียวเนาะ เจ๊ปากแดงเนาะค่ะ ตัวใหม่เพิ่นให้มาแล้วค่ะ ตัวใหม่ให้มาแล้ว เจ๊ปากแดงวันที่ 7 เนาะ ตัวใหม่มาแล้วค่ะ เจ๊ปากแดง วิ่งรูดลาวพัฒนา เพิ่นให้มา 4 กับ 0 ค่ะ 4 กับ 0 สองตัวหกหางคือเก่า เจ๊ปากแดงให้มาสองตัวหกหาง 49 48 47 04 05 06 ค่ะ เบิ้ลก็จะเป็น 44 กับ 00 สามตัวสี่หางเนาะ 049 048 047 004 ค่ะ ตามกันต่อเนาะค่ะ พี่น้อง มื้อใหม่ ไปใหม่เอาเนาะ ไปใหม่ ไปวันที่ 7 เที่ยวลาวพัฒนากับเจ๊ปากแดงเนาะค่ะ เลขทุกตัวมีเข้ามีหลุดเนาะ กราบขอโทษขออภัยแทนเจ๊ปากแดงเด้อค่ะ คันเลขบ่เข้าบ่ดังบ่ปังเนาะ ไปใหม่ค่ะ ไปใหม่กับเจ๊ปากแดง ลาวพัฒนา ตัววิ่ง เอ้ย ตัวเน้นตัวเจาะเพิ่นค่ะ มี 9 มี 49 48 04 สามตัวก็จะมี 049 006 ค่ะ สายวิ่งสายรูดอย่าลืมเนาะค่ะ ตามกันไป ตัวเบิ้ลก็ 44 00 เนาะ ฝากไว้เนาะ ถ้าชอบก็จัดค่ะ ขัดก็ผ่าน แคปหน้าจอไว้ค่ะ เจ๊ปากแดง เอาไว้ลุ้นกันไปใหม่ค่ะ ก็ต่อไปค่ะ ต่อไปจะเป็นของใคร ต่อไปนี่เป็นของเลขล็อกอุดรค่ะ ล็อกอุดรเพิ่นเข้าวิ่งรูด 1 กับ 6 เนาะค่ะ 1 กะมีบนมีล่างเนาะ เพราะว่าล่างออก 21 บนก็ 1 160 เนาะค่ะ เพิ่นเข้าสองตัววิ่ง สองตัววิ่งรูดเนาะ ก็ถือว่าเดินอยู่ค่ะ เพราะว่าเลขเพิ่นบ่หลุดไป ตัวใหม่เพิ่นได้มาแล้วค่ะ เลขล็อกอุดรเนาะ มีไผตามไผชอบเลขล็อกอุดรบ่ค่ะ เพิ่นก็ให้มาวางแนวทางทางช่องเจ๊ตา กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ เนาะ ให้กำลังแรงใจ ส่งมาให้ทางช่องได้ลงได้วางเนาะค่ะ ให้พี่น้องได้ไปเที่ยวลาวพัฒนากัน เลขล็อกอุดร ลาวพัฒนา วิ่งรูดเพิ่นให้มา 5 กับ 4 ค่ะ 5 กับ 4 สองตัว หกหาง 54 53 52 40 41 42 ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะก็ 54 40 52 42 ค่ะ เบิ้ลก็ 55 44 เนาะ สามตัว สามตัว 540 541 542 554 ค่ะ สี่หางเนาะ เน้นเจาะเพิ่นก็ 542 554 มีผู้ใดชอบบ่คะ ชอบก็จัดเลขล็อกอุดรเนาะค่ะ เลขล็อกอุดร เพิ่นก็เข้าตัววิ่งตัวรูดเนาะ ของวันที่ 5 เอาฝากไว้แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ ว่าซั่นก็เขียนไว้เนาะ ถ้าไผชอบของเลขล็อกอุดรเนาะค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเนาะค่ะพี่น้อง เอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง ถ้าเฮาชอบเฮาก็พิจารณากัน เลือกเอาเนาะค่ะ มักของผู้ใด แต่คลิปนี้เจ๊ตาจะลงแค่สามเซียนเนาะค่ะ เพราะเจ๊ตาจะแยกเป็นคลิปละสามเซียน สามคนเอา แนวทางของเพิ่นเนาะค่ะ เจ๊ตาจะเอาคลิปละสามคนเอา ต่อไปจะต่อไป ต่อไปเป็นของเจ๊ตาเองค่ะ ของเจ๊ตา นี่อันใหม่ นี่เก่าของเมื่อคืนเนาะ เข้าไปตัววิ่งรูด 2 ตัวเดียวค่ะพี่น้อง ตัวเดียวเนาะของเจ๊ตา โอ้ กราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะ อันแนวทางของทางช่องก็เข้าตัวเดียวมึงเนี่ย สองตัวมาตัวไหม ของเมื่อคืนนี้มีไผตามเจ๊ตาบ่น้อ ถ้าไผได้ก็ดีใจนำเด้อค่ะ คันถ้าเลขบ่เข้า เลขบ่มากะกราบขอโทษขออภัยเป็นอย่างสูงเนาะ ก็กราบขอบคุณเอฟซีที่เข้ามารับชม เข้ามากดไลค์ กดแชร์ แล้วก็มากดติดตาม มาคอมเมนต์ที่น่าฮักน่าฮักเนาะค่ะ คอมเมนต์เข้ามาได้ แนะนำเข้ามาได้เนาะค่ะ บอกกันมาได้เนาะ เอฟซีทุกคนพี่น้องป้องปายไทเฮา บอกกันติชมมาได้ค่ะ น้อมรับทุกคอมเมนต์ รับฟัง มีอันใดก็จะได้แก้ไขเนาะค่ะเนาะ ติชมเจ๊ตามา เจ๊ตาก็จะได้แก้ไข บอกกันมาค่ะ เอาไปเบิ่ง ไปเบิ่งตัวใหม่เนาะ ตัวใหม่เจ๊ตาพารวย ลาวพัฒนาค่ะ ลาวพัฒนา วิ่งรูดของวันที่ 7 5 กับ 3 ค่ะ สี่หางคือเก่าค่ะ เจ๊ตาคำนวณออกมาแนวทางให้แค่สี่หาง จะมี 30 31 53 53 54 ค่ะ เบิ้ลก็จะเป็น 55 กับ 33 เนาะ สามตัวก็สามหางคือเก่าค่ะ 353 354 355 เนาะ ตัวเบิ้ลก็อย่าลืมเด้อค่ะ ผู้ใดชอบแนวทางของเจ๊ตา ตัวเบิ้ล แล้วก็วิ่งรูดเนาะค่ะ เอาที่ชอบ เอาที่เฮามักเนาะค่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณผู้ที่มาติดตามเจ๊ตาเนาะค่ะ ที่มาให้กำลังแรงใจ กราบขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ เจ๊ตาก็บ่มีหยังหลาย มีแต่คำว่าขอบคุณ แล้วก็ให้กำลังแรงใจกันไปต่อเนาะค่ะ ไปต่อ กับลาวพัฒนาทางช่องยูทูบของเจ๊ตาพารวยเนาะ เอาเจ๊ตาจะเอามาเบิ่งใส่กันนะครับ เจ๊ตาแล้วก็เลขล็อกอุดรเนาะค่ะ เลขล็อกอุดรแล้วก็ แล้วก็จะมีเจ๊ปากแดงค่ะ เพราะว่าคลิปนี้เจ๊ตาจะเป็นสามเซียนเนาะค่ะ สามคน สามแนวทาง มีเลขล็อกอุดรค่ะ นี่เอามาวางให้เบิ่งใส่กันเนาะ อันนี้ก็ของเจ๊ตาเนาะค่ะ เป็นจั่งใด คล้ายๆ กันบ่พี่น้อง เอามาแน่ เอามาซ้อมใส่กัน พิจารณาซ้อมใส่กันเบิ่งเนาะค่ะ ว่าเป็นจั่งใด เป็นตาเข้าตาพี่น้องบ่ ตาติดตามบ่ เพราะว่าเจ๊ตาจะพยายามเฮ็ดคลิปละสามคนแล้วค่ะ ต่อไปนี่ สามคน อย่างหลายก็สิบ่เกินสี่ห้าเนาะ เอาแค่สามนี่ล่ะ คือสิเบิ่งกันไป เอาคลิปนี้ก็กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ พี่น้องที่เข้ามารับชมให้กำลังแรงใจ ขอให้พี่น้องโชคดี สุขภาพแข็งแรง เดินทางไปใดก็ขอให้มีโชค กลับมาให้มีชัยเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ